สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปบทความการเดินทางของชีวิต โดยโค้ชโจ้ภัคพงศ์เพจยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้สิ่งที่คุณจะได้รับจากคลิปนี้ ทุกคนล้วนปรารถนาจะได้เป็นในสิ่งที่ต้องการ ข้อเท็จจริงคือ คุณทุกคนสามารถเป็นได้โดยการลุกขึ้นมารับผิดชอบ ลงมือกระทำและสร้างให้เกิดขึ้นจริงสวัสดีวันเสาร์ครับ คลิปสั้นๆนี้พี่วาสนาเจ้าของธุรกิจน้ำแข็งคุณภาพสูงย่านสุขุมวิทนักเรียนทุกคอร์สของเราทำให้ครับ เช้านี้อยากชวนคุยเรื่องการได้ทำเพื่อให้เราได้เป็น เราทำบางสิ่งเพื่อจะได้เป็นใครสักคน เพื่อได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝัน ความสำเร็จเกิดขึ้นช้าหรือเร็ว อยู่ที่ความเชื่อที่เรามีต่อความฝันนั้นครับผมเคยเล่าเรื่องขำๆว่าผมไม่เคยฝันถึงเส้นทางการเป็นโค้ชอย่างที่ทำวันนี้ ย้อนกลับไปเกือบ10 ปีก่อนมองตัวเองในกระจก ประเมินตัวเองจากพฤติกรรมนำไปเปรียบเทียบกับท่านที่เป็นโค้ชมีชื่อเสียง มันชวนเชื่อที่สุดว่าผมเป็นไปไม่ได้หรอกโค้ชอภิจิตหรือสิ่งแวดล้อมที่เราเข้าไปใช้ชีวิตเป็นประจำเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตเราในตอนที่จิตไม่เคยได้รับการฝึกผมเลือกนำตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นโค้ชทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ทำการตลาดเป็นฝ่ายขายบ้างในบางครั้ง เพราะคนที่มาโค้ชได้ฟังสิ่งที่เราสื่อสารออกไป ในตอนแรกผมไม่ได้ทำงานเป็นโค้ชเต็มตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำเต็มตัวคือ เฝ้าสังเกตผู้คนที่มาใช้บริการ ดูชีวิตของคนเหล่านั้นว่าทำในสิ่งที่พูดว่าต้องการหรือไม่ในยุคแรกๆ คนไทยเรามีทัศนคติเรื่องของการโคชชิ่งไม่ต่างกับการปลุกเสกชีวิต โค้ชเป็นเหมือนผู้วิเศษมากกว่าเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญการพัฒนาชีวิต การเคารพเพราะเชื่อว่ามีพลังวิเศษ ก็เหมือนผลักความรับผิดชอบในตัวเองให้อีกคนที่เชื่อว่าเหนือกว่าเก่งกว่าทำให้เราได้สิ่งที่ต้องการ เราจะพลาดสิ่งสำคัญที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นคือการตระหนักรู้ ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต